5779ค่ะ
ครับผมมาดูส้มฉุนแกะทุเรียนครับผม จะเปิดตรงยูเทิร์นตรงนี้ทุกวันครับ มาดูเนื้อกันเนื้อสวยเลยครับ ลูกค้าก็จอดเรื่อยๆครับผม จอดเรื่อยๆครับ
แกะรวมกันไหมพี่หรือแยกครับ
รวมกล่องไปเลยไหมคะ
ใครผ่านไปผ่านมา เส้น344ก็แวะได้ครับผมตรงยูเทิร์นบาร์ครับยูเทิร์นก๋วยเตี๋ยวนางยักษ์ครับผม เปิดทุกวันครับตรงเนี้ย สุกมีสุขพร้อมทานทุกวันครับผม วันนี้มีหมอนทองกับชะนีครับ ชะนีไข่ลูกกลมๆสวยๆเลยครับผมเนี่ย สวยๆเลย ครับผม แวะอุดหนุนได้ครับ แวะ ทานทุเรียนได้ครับผม
เฮ้ย พ็อปดูมันดี
เปลือกแข็งไปหน่อย มาดูหน้าร้านกันครับ นะครับฝั่งนี้เป็นชะนีครับ อันนี้เป็นหมอนทองครับผมเปลือกบางๆสวยๆเลย ป้ายส้มฉุนจัดให้ครับ เบอร์โทรตามนี้เลยครับผม092 801 9692ฟรีส่ง ครับผมแวะอุดหนุนได้ครับ หรือว่าลูกค้าจะซื้อเป็นลูกๆได้ครับผม แกะพร้อมทานก็มีครับผม ครับ โอเคครับขอบคุณครับฝากติดตามด้วยครับผม สวัสดีครับ